อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับพวกผมไอบิดสายชล Channel เลาะกินเลาะเที่ยวนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ มาเลาะ เที่ยวนะครับ ที่ ดอยตีนกาครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับผม กับบรรยากาศเช้าๆครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นเลย นะครับ ผมก็ ตื่นประมาณสักตีสี่ ตีสี่หน่อยๆตีสี่ตีห้าตีห้าตีห้า ดูบรรยากาศเช้าๆเพื่อนๆ แต่ทุ่งนาตอนนี้ยัง เขายัง แห้งแล้งอยู่นะครับ ดูบรรยากาศเขาๆนู่นไกลๆนู่นครับ เขาใกล้ๆนู่นครับ ดูบรรยากาศ เช้าๆนะครับ นี่ ที่เป็นทางไปขึ้น ดอยนี่ครับดอยอยู่ข้างบนนู้นนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆขึ้นไปดอยตีนกานะครับบนยอดนู่นครับ วันนี้จะเอาแมงกะไซครับผม แมงกะไซเพราะว่า รถยนต์เขาไม่ให้ขึ้นนะครับ เป็นแมงกะไซดูบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าๆครับเพื่อนๆ บรรยากาศเช้าๆไปเลยครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไป ดูข้างบนว่าบรรยากาศเป็นไงครับ กับ EP นี้ Let's go ครับเราก็มาถึงทางขึ้นแล้วนะเพื่อนๆ ทางขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้ครับวัด ประมาณนี้ครับ นะครับนี่คือทางขึ้นนะครับขึ้นไปข้างบนนะครับผม ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเลยครับผม Let's go มาเพื่อนๆเราก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับทางขึ้นก็ประมาณ ไม่ถึงทางนะถือว่าครบแล้วไม่ถึงทางก็ค่อยๆขับเอาแล้วกัน นะพักก่อนพักดูวิวก่อนครับ ดูวิวข้างล่างเพื่อนๆดู นี่ครับ ตอนแรกผมกะว่าจะมาเห็นหมอกเขาหน่อยวันนี้ไม่มีหมอกครับ แต่ฟ้าก็สวยอยู่นะครับเมฆสวยอยู่วันนี้ ไปเพื่อนๆลุยต่อ นี่ทางก็ขับช้าๆนะครับระมัดระวังเอาเพราะว่ารถจะ ท่วงเยอะหน่อย แล้วเพื่อน ดอยตีนกานะครับ ถึงแล้วเพื่อนๆ อ๋อข้างบนก็จะเป็นวัดนะครับ เป็นพระพุทธรูป ครับผมมาถึงแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆขึ้นไปกราบพระข้างบนกันครับ ว่าข้างบนจะเป็นยังไงบ้างผมก็ มาครั้งแรกนะครับผม EP นี้ การท่องเที่ยวนะครับ ไปดูครับ ข้างบนก็จะเป็นวัดนะครับวัดพระพุทธรูปนะครับ กำลังน่าจะสร้างนะครับเพื่อนๆ ปันตะ กำลังสร้างนะครับ กราบพระข้างใน โอ้อยู่ข้างในเนี่ย มืดนะ มาดูเจดีย์ข้างบนก่อน เป็นยังไงโอ้นี่ครับ เป็นรูปปั้นต่างๆนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ครับเจดีย์ที่เราเห็นกันอยู่ข้างล่าง เมื่อกี้นี่ ขึ้นมาข้างบนแล้วเรียบร้อยแล้วครับ โอ้จะเป็นรูปปั้นต่างๆ ครับ โอ้เขากำลังก่อสร้างกันอยู่ครับ ประมาณนี้เพื่อน นี่ครับ เจดีย์เก่าเก่ามากเลย ดู นะครับเจดีย์เก่า กำลังจะบูรณะนะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเราจะมีรูปปั้นต่างๆนะครับ หลายล้อม หมาก็เห่านะครับผม นะเดี๋ยวลงไปแล้วไปดูวิวข้างล่างกันดีกว่าเพื่อนๆโอเคนะครับเย็นกัน เดี๋ยวเรามาดูวิวนะเพื่อนๆ นี่ครับวิว โอ้ยสะพานก็เป็นไม้ไผ่ หักมาเนี่ย <laughs> เปาะลงนี่จบเลยนะครับ โอ้โห โหประมาณนี้ครับ โอ้โห สวยงามเพื่อนๆอ๋อวิวเช้าๆครับ นี่ครับวิวเช้าๆ ครับบรรยากาศเช้าๆนะครับเพื่อนๆ ผมไม่ดูซูม มาดูเขาเลย ตอนแรกผมกะว่าจะมาดูหมอกข้างในครับไม่มีหมอกนะครับเพื่อนๆ ไม่มีหมอกครับ <laughs> ตอนแรกผมกะว่าจะพามาดูหมอกเช้าๆซะหน่อย นะครับ ตอนนี้ไม่มีหมอกนะ ผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันครับ มาเป็นครั้งแรก ของ EP นี้นะครับ ก็อย่าลืม ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ครับ กับช่องอเบสสายชลร้อยกินร้อยเที่ยวนี่ด้วยครับ พี่น้องนะ ไว้เจอกันใหม่อีก EP หน้านะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปท่องเที่ยว เล็กๆน้อยๆครับผม นะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ